สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดา แชลแนล นะคะ ตอนนี้นะคะลุงเสือก็ไปซื้อเหล็กมานะคะ ได้เหล็กมา4ท่อน ท่อนละ6เมตรนะคะ จะต้องตัด เสา ต้นละ2เมตรนะคะ ต่อจากเสาปูนขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ก็ ช่างก็กำลังวัดแล้วก็ตัดนะคะ แล้วก็อีกคนก็ไปออกหัวเพจนะคะ อันนี้ ก็วัดให้ก่อนว่า2เมตรประมาณนี้นะคะ ให้ได้10ต้นนะคะ2เมตรเท่ากัน ส่วนที่เหลือก็จะไปต่อตรงหลังคา ตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ก็ ต้องใช้6เสานะคะ แต่ว่ามันก็ slope ไปด้านหลังเนาะ ก็ด้านหน้าเขาบอกว่าจะสูงเพิ่มจากด้านหลังมา50เซนนะคะ ก็คือครึ่งเมตรเนาะ ก็ น่าจะ3ต้นที่ครึ่งเมตรที่หลังมันก็ slope ลงไปนะคะ เดี๋ยวก็เขาคงจะวัดอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็วัดตัดเหล็กด้านหน้านะคะ เอ้ย ด้านข้างเนาะที่ต่อเติม ส่วนต่อเติมของลุงเสือนี่ป้าดาว่าเยอะมากเลย <laughs> นะคะ ก็ต่อเสาขึ้นไปอีก2เมตรนะคะ นี่ป้าดายังดูเขาไม่ออกนะคะ ว่าเขาจะทำความสูงระดับไหนนะคะ แต่ตอนนี้น่าจะต่อหลังคาก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าดากลับไปก็คงจะรู้นะคะว่า ประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็ เมื่อวานก็มีการตัด หลังคาด้านหน้าที่มันเป็นโค้งๆของตู้คอนเทนเนอร์ออกนะคะ ก็เพื่อที่จะได้ เวลาเรามุงหลังคาแล้วมันจะตัดลำบากนะคะ ก็เลยต้องตัดออก ก่อนที่จะทำหลังคานะคะอันนี้ก็ ตัดเข้าแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะให้ได้ครบ10ต้นนะคะ ต้องใช้เสาถึง10ต้นนะคะ แล้วส่วนที่เหลือก็จะไปต่อตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ก็ยังไม่รู้ว่ามันมี เสาเผื่อไว้นะคะข้างในของตู้คอนเทนเนอร์ ก็จะต้องตัดหลังคาออกเพราะว่า มันมีหลังคา ด้านบนนะคะ มุงอยู่แล้วนะคะแต่เขาก็คงไม่ตัดออกเยอะนะคะป้าดาว่าเนาะ เพราะว่าถ้าตัดออกเยอะ มันก็ โหว่ไม่สวยนะคะ แต่เขาก็จะเอาทำผ้าปิดเราก็จะมองไม่รู้เลยนะคะว่าอันนี้คือตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ถ้าทำออกมาแล้วลุงเสือบอกแบบนี้นะคะ <laughs> ป้าดาก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็มาคอยดูนะคะ แล้วก็ ต่อขึ้นไปก็จะเป็น slope ไปด้านหลังนะคะ ด้านหลังลุงเสือบอกว่า จากพื้นขึ้นไป จะเป็นเมตร ไอ้2เมตร50นะคะ ด้านหลัง ด้านหน้าก็จะสูงขึ้นไปจากด้านหลัง สูงกว่าด้านหลังไปประมาณ1เมตรนะคะ1เมตรหรือเมตร หรือ50เซนนี่แหละ50เซนนะคะ มันก็จะห่างกัน ตรงหน้าด้านหน้าของตู้คอนเทนเนอร์ก็จะสูงเป็น3เมตรนะคะ 3 เมตร ก็ slope ลงไปแล้วก็จะมี slope มาด้านหน้านะคะ ก็เหมือนทรง modern นะคะ ก็ slope มาด้านหน้าอีกนะคะ ก็ด้านข้างก็จะยาวมาในลักษณะเดียวกันนะคะ ก็ ตอนนี้ช่างก็จัดแจงนะคะ ตัดนะคะ จับให้มันเท่ากันแล้วก็จะตัดนะคะ ตัดแต่ละต้นนะคะ ก็เอาให้ชัวร์ๆเด้อนะคะ เพราะว่าก็ไม่อยากมัน ก็คือตอนนี้มันมีแค่หน้า4นะคะ หน้า5มันไม่มีนะก็เลยได้หน้า4ไม่รู้เหล็กมันยังมีอีกไหมป้าดาก็ไม่รู้นะคะ ก็ นี่เขาก็วัดตัดนะคะให้มันได้ จำนวน ต้นนะคะให้ครบนะคะ10ต้นนะ แต่ว่ามันจะมีด้านในอีกที่จะต่อขึ้นไปอีกอย่างละ4เสาเนาะ4 5 6เสานะคะ6เสา6เสาเสาละ50เซนนะคะก็น่าจะได้อยู่ นะคะ ก็อันนี้ก็ อยู่ที่ช่างคำนวณแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ เราแล้วนะคะก็เหล็กที่เขาต้องการก็คือ4ท่อน ซึ่งยาวท่อนละ6เมตรนะคะ เขาบอกว่าท่อนหนึ่งสามารถตัดได้3ต้นเนาะป้าดาก็ไม่รู้ว่าเขาวัดยังไงนะคะ พอได้ครบแล้วมันก็3 4 12ต้น อีก2ต้นก็เท่ากับ เอาไว้ทำ ต่อตรง ตู้คอนเทนเนอร์นะ6ต้น ต้นละประมาณ มันข้างบน50มันน่าจะ slope ลงไปนะคะ ก็ลดหลั่นกันลงไปด้านหลังนะคะ ตอนนี้ช่างก็เริ่มเอาแผ่นเพจนะคะ วางบนหัว ปูนนะคะ ออกติดกับ ตัวเหล็ก ที่เขาตัดเอาปูนออกเมื่อวานนะ เขาก็จะเอามาออกติดกันนะ แล้วก็เอาตัวนี้วางตั้งแผ่นเพจอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ นี่นะคะ ก็เริ่มออกแผ่นเพจไว้บนเสานะคะ แล้วก็จะเอาตัวนั้นมาออกติดกับแผ่นเพจอีกทีหนึ่งนะคะ แต่แผ่นเพจนี้เขาจะเจาะรูมั้ง เจาะรูหรือเปล่าป้าดาไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ว่า เขาเจาะรูแผ่นเพจแล้วก็เอาไปใส่ไว้รู เสาแล้วก็เอาตัวนี้ไปเชื่อมอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ น่าจะใช่เนาะ เขาไม่น่าตัดทิ้งหรือหรอก หรือไม่เขาก็มี ใช้เหล็กนะคะ ไปออกติดระหว่างเสากับเอาหัวแผ่นเพจนะ เดี๋ยวเราดูอีกทีนะคะ ป้าดาก็มองไม่ค่อยเห็นเด้เนี่ยใส่แว่นเนาะ นะคะ โอ้มีเหล็กโผล่นะคะ เหล็กนี้จะต้องไปออกติดกับเสาอีกทีหนึ่งหรือเปล่าป้าดาไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเรารอดูนะคะ เดี๋ยวลุงเสือจะถ่ายให้เราดูใกล้ๆไหมนะคะ จะรู้ว่า มีไหมป้าดาก็มองไม่ค่อยเห็นนะ ถ้าใครเห็นก็ น่าจะ เขาโผล่มาแล้วเขาคงตัดออกนะเอา ติดแล้วเขาก็คงตัดออกป้าดาว่านะ นะคะ แล้วก็เอาตัวนั้นมันไปยึดกับอะไรยึดกับน็อตเหรอ ไม่รู้นะเดี๋ยวเรารอดูอีกทีหนึ่งนะคะ ลุงเสือก็ถ่ายไกลจังเนาะมองไม่รู้เลย นี่นะคะอ๋อเพจเขาเจาะรูไว้แล้วนะคะ ป้าดาว่าเขาเอา เพจ ไปใส่ในรูน็อตนะคะแล้วเขาก็เอาเชื่อมติดนะคะเชื่อมติดแล้วก็ ตัวเหล็กตัวนี้ก็น่าจะไปเชื่อมติดกันกับเสาอีกทีหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีนะคะ ดูว่าเขาจะวางยังไงเนาะ อันนี้เขาวางไปแผ่นแล้วนะเขาวาง2แผ่นนะ เอ๊ะทำไมวาง2แผ่น หรือว่าต้องการความแข็งแรงเหรอ น่าจะใช่มั้งนะ คงเพื่อต้องการความแข็งแรงนะคะ แต่ว่ารูปภาพมันมีตั้งเสาแล้วนะแต่ว่า ไอ้ไม่รู้วิดีโอนี้มันจะมีตอนตั้งเสาแรกหรือเปล่านะคะ เนี่ยเขาต้องตั้งเสาแรกคือต้นนี้นะ นะคะ อันนี้ในช่างนะคะ ลูกน้องก็ตัดไปนะคะ ตัดวัดเสาตามที่เขาสั่งเนาะ ก็อย่าให้ มันพลาดแล้วกันเนาะก็ขอให้มันสำเร็จทุกอย่างนะคะ ป้าดาก็ รอให้เขามาฉีดปลวกเสร็จก็คิดว่าจะกลับ เพชรบูรณ์ก่อนนะคะ ไปดูเขาทำบ้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาใหม่ก็คือวันที่13นะ13เดือนหน้าก็จะมาใหม่ ก็จะมาฉีดวัคซีนนะคะ ให้เสร็จสักหนึ่งนั่นก่อนเนาะหนึ่งเรื่องก่อนแต่ลูกฉีดก่อนนะคะลูกฉีดวันที่11เนาะ11นะคะ2คนเลยเนาะ ก็ ภาวนาให้ลูกปลอดภัยนะคะ หรืออาจจะมาวันที่11เนาะมาดูแลลูกด้วยนะคะ อาจจะมาวันที่11ไปนู่นสัก10กว่าวันนะ วันนี้วันที่23เหลืออีก8วันเนาะ เดี๋ยวดูก่อนป้าดาอาจ จะไปพรุ่งนี้ก็ต้องเก็บของนะคะว่าเราจะเอาอะไรไปด้วยนะ ก็ดูก่อนนะ นี่ตั้งเสาแล้วนะคะ มีตั้งเสาแล้วนะ
เสาสูง 2 เมตร
แต่ว่าเขาเชื่อมไหม ลุงเสือเขาถ่ายไงไม่รู้ป้าดาก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะกระตึบกระตึบกระตึบนะคะ
10 ต้นสูง 2 เมตรเท่ากันหมด บวกกับ เสาปูน2เมตร50
<laughs> นี่นะคะก็เอาเหล็กมาวางแล้ว แล้วก็เขาจะมีคนถือแล้วก็เขาจะวัดนะคะ ว่ามันเอียงไหมอะไรไหมนะคะ เขาก็ต้องมีไอ้ตัววัดนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะคะ ที่ลุงเสือเขาถ่ายไว้เนาะป้าดาก็เอามาให้ดูด้วยต่อท้ายคลิปนะคะ ก็ ว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างเนาะ เหมือนลุงเสือก็ถ่ายมาให้ป้าดาดูแหละ แต่ป้าดาก็เอาให้ FC ดูด้วยนะคะ ก็จะได้ดูเหมือนกันเนาะนะคะ ก็ นะโอ้ใช้เหล็กเยอะเหมือนกันนะคะ ก็มี เหล็กกล่องก็เอามาตัดด้วยนะคะ น่าจะเป็นคานข้างบนนะคะ โอ้ย นี่นะคะลุงเสือก็ถ่ายว่าเอาเหล็กกล่องออกมาแล้วนะ2 คูณ 4มั้งคะ4เหล็ก2 คูณ 4หรือ4 คูณ 2เนาะนะคะเอามาทำคาน หลังคาข้างบนนะคะ ก็อันนี้ก็ เป็นภาพถ่ายที่ลุงเสือถ่ายเพิ่มมาให้ดูนะคะ ก็ อันนี้ก็ขอบคุณลุงเสือนะคะที่ ถ่ายทอดมาให้เราดูเนาะอันนี้เป็นแผ่นเพจนะคะเขาตัดนะคะป้าดาไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อมยังไงต่อนะ เดี๋ยวเราเอาไว้มาดูพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เขาน่าจะ แค่ตัดเหล็กแล้วก็ออกแผ่นเพจนะคะ ตามเสาเนาะ ไม่รู้เขาว่าเขาจะตั้งทั้งหมดเสร็จไหมป้าดาว่าไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าไปซื้อเหล็กวันนี้มาก็ครึ่งวันแล้วนะคะ เพิ่งกลับมาขอบคุณค่ะ